ต้องตั้งใจใช้ความเสียใจที่พ่อสูญเสียลูกสาว ขอบคุณแม่ๆ อย่าไปเชื่อคำพูดของเขาอีกนะครับ ลุงเฉิน
ทาไม้หนีบกล้วยครับพี่น้อง
ใกล้จะช็อตแล้ว พวกเรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ ใช่
ไม้หนีบกล้วย
รีบพาเออไปส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ส่งแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ส่งแล้ว รับตังค์แล้วนะครับพรุ่งนี้
กลับมาแก้แค้น แก้แค้น หุบปาก บนโลกนี้ไม่มีผีสักหน่อย ถ้าไม่มี แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย แต่เธอก็คือเฉินโม่ชัดๆ ไม่ใช่ เธอไม่ใช่เฉินโม่ เธอเป็นแค่คนที่หน้าตาเหมือนเฉินโม่เท่านั้น บนโลกใบนี้มีคนหน้าตาเหมือนกันเยอะแยะ ใช่ แค่หน้าเหมือนกันเฉยๆเธอคือผู้ห้าวเทียนที่ถูกส่งมาหลอกพวกเรา
ครับ หลังจากเฮาใส่บานพับใส่หยังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่แหละครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ทายูเรเทนกันสึกนะครับ
ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ตัวกลิ่นแฮงๆ ครับ กลิ่นมันแฮง ถ้าว่าปิดจมูกนี่วินเลยล่ะครับ เวียนหัวเลย ครับ ถ้าบ่ทายูเรเทนมันก็ ไม้มันจะขึ้นรานะครับ เพราะว่าบางเทื่อมันไปถืกน้ำ มันไปถูกน้ำมันจะขึ้นรานะครับ คันมันมียูเรเทนเนี่ยมันก็จะซอยบ่ให้น้ำซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นรา มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่งถือพู่กัน ถือแปรงนะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้คือส่วนที่ทาแล้วครับพี่น้อง นี่คือส่วนที่ทาเสร็จแล้ว เราก็จะมาตากไว้อย่างนี้ ทางออกตากนะครับ แห้งแล้วเราก็เก็บครับบัดนี้ อันนี้ทารอบที่สองนะครับนี่ รอบแรกทาแล้วเราก็มาขัด ขัดแล้วก็มาทาอีกครับพี่น้อง ทารอบที่สอง เอาสองรอบพอนะครับ คันสามรอบเนี่ยมันจะเยอะไปนะครับ ต้นทุนก็สูงขึ้นอีก สองรอบพอครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ